ได้ยินไหมเสียงอะไร <laughs> เมื่อเช้าบางแก้วที่นี่ชิสุดุ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะคะ น้องมาด้วยสภาพ สังกะตังติดแน่นนะคะใต้ท้องนี้ตอนอุ้มเข้ามาเมื่อกี้จับได้ แต่ตอนนี้เดี๋ยวต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันก่อนนะคะ ถึงจะเข้าใกล้น้องได้ ได้ยินเสียงขู่ไหมโอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าตัดเสร็จแล้วจะเป็นยังไง นี่นะ ไปดูกันว่าตัดอ่อนออกเกลี้ยงขนาดนี้แล้วน้องเป็นยังไง อันนี้ค่ะ อันนี้ส่วนท้องเป็นแผงๆมาเลยนะคะ นี่นะหลังจากตัดขนเสร็จแล้วมาลุกมากลับบ้านไหม ก็จะได้สั้นประมาณนี้นะคะ อย่าปล่อยให้น้องเป็นสังกะตังนะบางจุดนะคะ ก็จะเป็นผื่นแดงผื่นคันอยู่นะ ถ้าน้องเริ่ม มีขนยาวเป็นก้อนแล้วเจ้าของไม่สามารถที่จะตัดให้น้องได้ก็พาเข้าร้านเลยนะ เดี๋ยวน้องจะมีปัญหาผิวหนังตามมานะคะ กลับบ้านได้ไปลูกไป